สวัสดีผู้เล่น Delta Force ทุกคนครับ ตอนนี้ Delta Force ก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่ 5 ที่เพิ่งอัปเดตได้ไม่นาน เราจะมีด่านใหม่ของโหมด Ops เพิ่มเข้ามาคือ TIDE Prison หรือคุกนั่นเอง ซึ่งแบบนี้จะมีแค่โหมด hard เลยใช้ค่าเข้ามาถึง 780,000 เลยนะ คือค่าเข้าที่เยอะขนาดเนี้ยแน่นอนครับ คนก็ต้องใส่ชุดจัดเต็มกันเลยทีเดียวนึกถึงตอนที่ Space Hard มาใหม่ๆเลยครับ คือคนนะใส่ชุดแดงกับ Op มันมากันเพียบ แล้ววันนี้ครับผมมากับปืนคู่ใจ ถ้าใครที่ตามผมมาสักพักก็จะเห็นเจ้าปืนกระบอกเนี้ยผ่านหน้าผ่านตามาบ้าง ผมมาเรียกมันว่า Ash KF กับ Ash Killing For หรือ Ash Secret นะคือความลับของ Ash บอกเลยว่าถึงจะเป็นก่อแดงก็เอาอยู่ฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดปืนไว้ด้านล่างเผื่อนำไปลองเล่นกันดู ส่วนในคุกจะเดือดแค่ไหนไปชมกันครับ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมที่สะดวกและปลอดภัย ราคาถูกแถมบริการรวดเร็วทันใจอยู่ใช่ไหม ใช่ ผมเองก็มองหาอยู่เหมือนกัน เพราะพื้นที่สปอนเซอร์ผมยังว่างอยู่ไงล่ะ ฝากสปอนเซอร์มารับผมไว้พิจารณาในอ้อมอกอ้อมกอดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พอเริ่มเกมมานะครับเราจะถูกปลดของที่เราเตรียมเข้ามาเกือบทั้งหมด เราก็ต้องหาทางแหกจุดที่เราโดนขังซะก่อนถึงจะไปหยิบเกียร์ของตัวเองคืนได้
อืม ทำไมเหมือนของอยู่ด้านหน้าเราเลยวะ อ๋อคงไปแปะระเบิด ผมเก็บไม่ได้อะหรือว่ามันไม่ต้องอยู่ในกระเป๋า
มันไม่ต้องถือ
อ้าวเหรอ
อืม
เอาชิ้นเดียวแต่เป็นชิ้นที่นาน <laughs> ไปว่ายน้ำกันเอ๊ะ เอ อ
Do recon before making any moves.
เออผมว่าไปว่ายน้ำดีกว่า เอาไปว่ายน้ำน้องเข้าไป
บอสหรือเปล่า
โอ้ยบอสเดี๋ยวนี้บอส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 
บอสเหรอจะเอาปะ
บอสบอสลูกน้องบอส
เอาลูกน้องบอส
อุ้ยโอ้โห หมวกแตกสองนัด
Loading new ammo.
ผมไม่ได้ยินมันร้องเพลงอะ
แต่ลูกน้องบอสอะแม่งถือแม่งห้อยขวาห้อยคอนที่หลังอะ
ไม่ดี
มันยัง
โอ
ก็ใคร้ว่ามันมี
ย
มันต้องไปไหนอะ
งั้นไปซีโอแทนปะ
แม่งนึกถึงชีฟการ์ดเลย เนี่ยเพลงมาแล้ว
อะไรวะเกาะเหรอวะเอาเพลงมาแล้ว โอ้ เป็นไง
เฮียวันแม็กโนเดส แม่งเอาหัวกู
กูจะโจนกระบอกนี่แหละไอ้เหี้ยถึงชิบหาย
Get back in the fight.
เอามาชุบได้ปะ
ดูอยู่
ผมอยู่
ผมโดนลูกน้องบอสวิ่งไล่ตาม3ตัวเนี่ย
เดี๋ยวมันมาทุบผมนะ
มันจะทุบ ผม
Much obliged, partner.
เหลือเชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมว
เฮ้ยคน
แมว โอ้แล้วก็ตาย
Cover me!
ตีใหม่มาอีกมั้งน่ะไอ้เหี้ย
เงินไม่ได้ตายโล่งมากผมตายกลางแมป
เห็นแล้วล่ะ เห็นความชิบหายแล้วพี่ ตีใหม่มาอีก
ขึ้นในกาวขึ้นในกาว
เราต้องวนไปขวา
มาเล่นตรง alma ดีเออตรงนั้นแหละเออบนหน้าใส่อ่ะเออตรงนั้นดีเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่บนนั้นอะ กระจกทางสุด
แต่เขามันมีมุมยิงไว้นี่ ขึ้นข้างบนก่อน
Anchored down.
Where are you going?
ล้มหนึ่ง
ได้หนึ่ง
Find them.
มีน็อก
No more hiding.
โอเคผมเดินกลับนะชุบได้ผมทำให้แล้ว
ไม่ใส่ชุบตัวเองได้ใช่ปะหรือว่า
เออชุบตัวเองได้
เออใส่ชุบตัวเองได้เอามา
เออแล้วทำไมตอนนั้นมันชุบตัวเองไม่ได้วะ
น็อกมันน่าจะวิ่งมาไป เดี๋ยวพี่โคบไว้ก่อนก็ได้
อ่า
อีกตัวเดินอยู่
เขาชุบนานอะ
30
พร้อม
พี่พร้อมเหมือนกันพี่ซัพพอร์ตอะ ทำไมฮิวเนาะอ๋อน็อกนี่หว่า
Reloading. Watch my back.
เดี๋ยวพี่ฮิวเสร็จพี่ไปเลย มา
ชุบอยู่
Bullseye. I'm watching.
ไป
อุ้ย
โอ้โหคุณ
พี่ดิว
เอามาด้านล่างเอามาไปค้ำก่อนไปค้ำก่อน
ฮะ
มาค้ำ
ตรงไหนล่าสุด
ที่นั่นแหละที่ดีที่ดีที่ดีใช่
ฝั่งตรงข้ามห้อง
ใช่ใช่ใช่
Detecting.
ชั้นหนึ่ง
Enemy located.
อ่านที่ชั้นสอง
โอ้จิกเกิลด้วย ตรงนั้นเลยตีเต็ม2คนเห็น2คน กระตุกไหม
อยู่บริเวณไอ้นี่ละ กระจก
มันมีเสียง
ไปสู้ชั้นสองอะที่เดิม
มันวนมาขวาวะ
บนเลยนะ
เหมือนมีคนวนมา เหมือนเขาวนมาจริงพี่
ที่ W ปะ โอเค
ใช่ฝั่งผม
เอ้าทำไมติดเหล็กอีกแล้ว
Got an easy place.
Swapping mags.
ซ้ายสองตัวซ้ายสองตัวที่เราตัด เอ้ยเดี๋ยว
Target located.
โอ้สองหรือสามมันอะ
อาจจะคุณภาพ
เมื่อกี้มันเหมือนตาลายเห็นไปสามแหละ ใช่ใช่สามสามที่ใหม่ที่ใหม่
อีตี้อยู่
Into this.
อ๋อผมรอมาเกี่ยวอยู่
เอ๊ะ
Let me detect first.
เตะไม่หยุดเลย
Enemy right there.
มันจะได้ตัดไง
Where are you?
หลังเข้าคนพี่
เอางี้ดีกว่าผมว่าออกจากนี้ก่อนเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นตรงกลางเว้ย
หลังเราก็คนไม่รู้ชั้นหนึ่งป่ะ
รูท
PW ใช่ปะ
เออ
รูทข้างบนหมดแล้วยัง
Move there.
จำมาเถอะไม่ทันแล้ว
ตัวไหน
ปิดประตูก่อน
ไอ้สองตัวนั้นที่เราฆ่า
แป๊บนะ
ยัง
อ๋อมันอยู่จุดอันตรายตัวนั้นอะ
อืม จุดจี้ใหม่มาพอดีด้วย
เออแป๊บ นะ
This way.
ชั้นหนึ่ง
เป็นไปได้ อ๋อใช่ชั้นหนึ่ง
เราโดนได้ยังไงวะ ขามีตาเหรอ เกมดีนี่
เอามาทางนี้
ครับ
มาปัดทางมาเล่นฝั่ง
ผมอยู่หลังอัง
control อ๋อ
ผมอยู่หลังอัง อ๋อมันไม่
เห็นด้วยเหรอวะ โอเค
เห็นมันพิกเซลอะ
Reloading.
พิกเซลจริง ออกไป
แม่งไม่ได้มุมที่ดีสักทีให้แม่งตายไปละ
Hit the goal.
เต็ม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 เลย แต่ทางมันลึกอยู่อ่ะ <coughs> มันก็ไปขึ้นโคตรไกล ดันยาก
เขาเซตเดฟแล้ว
อืม ผมจะเปิดประตู
Make use of the cover.
เปิด อิงกี้
โอ้
Fire out.
ควัน โดน burn มัน burn ไม่สุดอะโดน burn อย่าเล่นเลย ดันยากมากตรงเนี้ย
I'm reloading.
ถ้าเราไปกดหัวเขาจากจุดตำแหน่งตอนแรกอะได้
ผมว่าอาจ เออคิดอยู่
Heading to this place.
ขึ้นตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ โอ้โหอ้อมไก่ชิบหาย <coughs> เอามาแบบขาตายไว้ได้ปะ
ขาตาย โอเครู้เรื่อง
แบบไม่ต้องสู้มากอะแค่แบบฟังเสียงก็พอเพราะเขายังอยู่อะ
อืม ยังอยู่
เขาแฟดมาพี่
ฮะแฟดอยู่ระดับเดียวกับเราอ่ะ
เออ
แล้วติ๊กกิ้งปะ
ไม่กิ้งไม่กิ้ง
โอเคถ้าไม่กิ้งก็ดี ทำมาทำเสียงกันหน่อยปาเนตปา
ห้อง
Wait for my
อะไร
รวยมั้ง
intel.
ห้องรวยมั้ง
มันต้องอยู่ล่างอยู่ ไม่หายไปแล้วมะ
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
หายไปแล้วจริงไม่เจอแล้ว ตุกตอนอยู่แรกอยู่ชั้นสองหายไปไหนไม่รู้
อยู่แต่ว่าอยู่บริเวณเนี้ยแต่ชั้นไหนไม่รู้ อ่ะเขาดักตรงนี้มีการดักตรงนี้
ตัวนี้ไม่ได้รู้เลย
อีกตี้มั้งเนี่ย
พี่อังผมมารู้ตัวนี้ก่อนนะผมมารู้ตัวนี้ก่อนนะ
ฮะว่าไง ได้ได้ได้ ใช่เขาอยู่ห้องรวย ยิงบุ๋มแล้ว
โอ้
ไซเหมือนโดนไปทนไซ
ใช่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  ฟังเสียงอยู่
ฝั่งเสาใช่ไหม ใช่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 นี่
เขายังอยู่แถวนี้อยู่ด้วยตัวอีก
Enemy here.
ผมเจอหนึ่งคน
ตัวสองตัว
ผมเจอโดดอยู่ห้องนู้น ห้องปิ้งเหลือง
This way.
กระจกกันกระสุน
จะแง้มมะผมเดี๋ยวผมแง้ม
อ๋อเนี่ยเหรอ
มาขวา ใช่
ขวา ทำไมบอสไอ้เลเว่นมันไม่ค่อยมีของดีๆ
คือเขาอยู่ตรงไหนนะ
ข้างหน้าเราเนี่ย ห้องรวยอ่ะ
นึกเลเยไม่ออก
EED out.
ล็อกประตูอยู่ นี่
Reloading.
ได้
Watching.
ชุบหน่อย
อ๋อโอเค
พี่ต้องชุบอ่ะ
สองตัวเลยสองตัวเลยไอ้ยไตหลัง สวย อ่ะอังนี้อังนี้
Let's go here.
เดี๋ยวผมชิด
อ่ะ
Time to get up.
ผมชุบ
ไม่โดนประตูยิง
ตีใหม่ตีใหม่มั้ง
ตรงนี้ใช่ไหม
Watch my back.
ผมจะวาง cover โอ้เอามา
ตีใหม่
ผมดูหลังให้อยู่
ได้ ต้องอีก10 วิ
กำลังไปช่วย
อยู่ซีโอเลย
มากำลังไปช่วย
ซีโอลึกเลย
โอเค
สรุปกี่ตี้อ่ะ
มีตี้ใหม่ยิงอยู่ข้างๆเราพี่
ไอ้ที่มายิงหลังเราอ่ะ
ใช่
No secret to mine.
หน้าผม
Go here.
พี่ซ้อน พี่ซ้อนอยู่พี่ซ้อนอยู่
โดนเปิดเต็ม
ไหนวะโอ้โห
มุมเอามาโดนคอซ้ายขวามาโดนคอซ้ายขวาคานเข้าไปห้องเข้าไปห้อง
โอ้ยเฮีย นั่นตีใหม่อีกมั้ง ตีใหม่ของใหม่อีกทีนึงอะ
เออคานเข้าไปในห้อง
I'm coming home
ถึงไหนละต้องปล่อยปะ
ยัง
ผมต้องออกไปผมว่าต้องออกไปเล่นฝั่งนู้น
ได้ผมว่าได้สุดได้สุดเปิดตัวหน่อยโอเค
นิ่งๆกันมาผม โอเค
เอาเลย
ล็อกได้ปะ
ได้อยู่
ผมดูให้ได้อังผมดูได้
มุมผมปิดอ่ะ ให้ปล่อยบอก
ปล่อยปล่อย
ผมระเบิด
ปล่อยปล่อยอังปล่อย
ปล่อย พี่
Down. Where are you?
ตายเจ็บ
เอามาลุกเหรอวะ
เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
โอเค
ตายแล้วตายแล้วเขาโดน third ปะ
ยังยัง
มันเขาโดน third เลยอะ
ยัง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 
โอเคโอเค
มันโดนไฟเผา
ผมถอยออกมาข้างนอกนะ
อันนี้ซ้ำสองเหลือ2-1ตอนนี้
มันจะอยู่ในห้องลับอ่ะ เขาวิ่งเข้าห้องลับไป
ผมอยู่ข้างนอกนะผมอยู่ข้างนอกนะ
ไฟดำไปแล้วยัง
ยัง
โอ้ยเชี่ยไซอยู่นู่นนี่วะ อ๋อผมไม่รู้ว่าไซล้มขอโทษ แป๊บนึงนะ cover บัก ทางไหน อย่าสุดนะ
ไม่สุด
อาจจะโผล่ช่องแอร์ด้านหลัง ที่เราโดนหลอยอะ
Bullseye.
ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่
Thank you.
อยู่นี่อยู่นี่
Hostile target located.
ที่ซ้ายเหรอซ้ายหรือขวา
อยู่ชี้ซ้ายชี้ซ้ายข้างใน ตรงนี้ตรงนี้
โดนระเบิด
ผมซ้อนผมซ้อน
ที่มีคนอยู่ข้างหลังเรา
ไว
เอาหน้าเอาหน้ามีคนอยู่ข้างหลังเรา
ไวเราไวแล้ว
อ๋อหลังไว้แล้วอังเอ้ยอังสะ หน้าไว้แล้วไฟ
Where are they hiding?
อ่า
Target located.
ปิดประตูทีซ้ายขยับมาหน่อย
เออว่ะไม่ได้อยู่นั่นกันเดี๋ยวว่ะ
ไอตอนที่โดดออกไปอะ ไฟเอาตัวขวาผมอะหาตัวซ้ายไม่เจอเว้ย
แต่กี้มีคนยิงกันเองด้วย
นอนอยู่
ใช่
ใช่ผมยิงกันเองนั่นแหละไอ้เหี้ย
ใช่ ผมก็เอ้าใครยิงผมวะ
ประเด็นคือ มันโคตรหายแบบ
ภาพที่ผมเห็นแม่งแบบ ทำอะไร แล้วทำไมถึงกระโดดใส่แบบนั้นแล้วก็แบบอะไร
มันคือมันลงล็อกแล้ว
ไม่ได้ซ้ำ
ไปมานี่ซ้าย
ล้ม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 
เอาเชือกกูเผาตัวเองเอามาไม่นะ
อันชุบ ชุบชุบ
ไม่เขายังไม่ไว้นะ
Be sharper. We don't have time.
Thank you kindly.
กูซ่อมไม่เสร็จสักทีเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อ โอ้ไม่นะ เหลือคนที่รู้ด่านเลยดิ
ได้อยู่
เออ เดี๋ยวไปออกไอ้นี่ได้ ออกไอ้
ออกเครื่องบินอะ
เฮลิคอปเตอร์อะไม่ยากเฮลิคอปเตอร์ทางออกง่ายมาก
เพื่อนเขามาแล้วไป ของอ้างเหรอ ใส่ได้ยินปะมีคนย่องมาหาเราอะ
ชั้นหนึ่งอะ
ไอ้ห้องหุ่นอะงั้นอะห้องหุ่นทางขึ้นอยู่ด้านซ้าย
ยาอยู่นี่
ไม่ต้องไปล่ามันแล้วก็ไปกระโดดน้ำก็ได้
ฮะ หรือว่าบอทวะพี่มีเปล่าวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ดูไอ้นี่สิ เฮลิคอปเตอร์ออกไปหรือยัง
ไหน
ยังไม่เปิด
หนึ่งนาที
กำลังจะเปิดใน1 นาทีครึ่ง
นี่ไปคุมก็ดี เออห้องนั้นแหละระวัง
พี่ดิว ย่อง
Let me detect first.
ย่อง
ประหยัด
กระจกกันกระสุนนะใครอันนั้นอะไอ้รูนั่นอะ
จริงย่องจริงคน เออรู้รู้ละ
หมายถึงแบบตรงประตูนะ
อ่า
Go here.
เออ
ได้ยินซ้ายขวาพี่มอง ยังไม่เห็น
เพราะมันเดินมาสักพักแล้วอะ
มันไม่หยุดเลยไม่หยุดเดิน
แต่ข้างหน้าเนี่ยดักรอจริง ฝั่งซ้ายอะ ที่เปิดประตูซ้ายด้วยผมล็อกให้ฮะ
ตรงนี้นะ
Come this way.
เออ
ใช่คนเอ้ามี
โดน
โดนกันเอง
โดน
Target located. Where are you going?
นี่หนึ่ง อยู่นี่ เออ what the จะเยอะอะไร
ไป
ขนาดนั้นวะ
Time to fight back.
ครั้งหน้าถ้าจะดันห้องอะ แอคจ่ายของเยอะๆนะ แบบเปิดประตูสแกน อะไรเงี้ย
That was a close call.
ไม่เข้าใจว่าอ๋อไซอะจะปักตรง นี้
Let's go here.
ไม่ตอนผมคิดว่าคน
ผมก็
ไม่แต่ว่ามันต้องโดนฝั่งตรงข้ามเว้ยมันต้องไม่โดน
เดียว มันต้องโดนด้วยไม่ใช่เหรอ
ฝั่งเราจริงๆแล้วอะแต่เพิ่งรู้ว่าฝั่งเราโดนด้วย
ไม่รู้
หมดเถอะเหลืออีกตี้หนึ่งอะหมดละมั้ง <laughs> โอ้ย ด่านนี้เยอะมากอะมันเยอะมากอะด่านเนี้ย
เกินห้า
เกิน5แน่ๆยังไงก็เกิน อ๋อเราควรไปยังอะ1 นาที 39อะ
ควร
ทัน
หลงไว้ดีกว่าอย่างนี้ไปโซนหมอให้ได้
อ่ะ
นาทีเดียวก็พอถ้าไม่หลงแบบเนี้ย
เอาว่าไงอะทางไหนอะ
อะหลัง
ลิกดาผมขอเอาลิกดาก่อน
ทางนั้นใช่เห็น
อ๋อนี่โซนหมอ
พยาบาลปะ จำไว้ว่าทิศอีคือ
เอาลิกดาก่อน
หมอขวามือเออแค่นั้นแหละ
This way.
<laughs> เช็คก่อนสแกนขวา เออ
Find them.
ขวาไปหน่อยไม่เป็นไร บอด ชิวละ
ลงล่างเหรอ ไม่
เอาชิบหายละขวาใส่เออขวาแล้วออกขวา
ออกประตูขวา อะไรไม่รู้แต่เยอะที่อะ มันหน้าตาเหมือนซาอีดเลยวะ เขาดาวเนี่ย
หายคือหายเลย
แต่เขาดาวออกเฮลิคอปเตอร์
หายเลย
Made it.
มันเขาดาวหมดมันก็จะไปเลย
อืม
รู้สึกว่ายิงไปเยอะนะแต่ทำไม มันได้แค่3 ล้านเองวะ
เก็บไม่หมดพี่ในนั้นอะเวลาไม่พอ
เออเก็บไม่หมดจริง
ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ส่วนใครที่ชอบก็ไปติดตามผมต่อได้ที่ Twitch ผมไลฟ์ทุกวัน6โมงเย็นถึงเที่ยงคืน มาทักทายพูดคุยกันได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ good luck and have fun ครับ